โคตรยาวป้า Good morning ค่ะทุกคนถึงว่าหน้าเราจะไม่ค่อย morning แต่ว่าวันนี้ก็เรามาชงชาค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นการชงชา แล้วก็นี่คือเซตชงชาของเรานะคะ เขาจะมีขนมหวาน ก็ชาแล้วก็ ที่ตีชา ค่ะ ก็เดี๋ยวมาเรียนการชงชาที่ถูกต้องกันนะคะ มันจะแบบมีความยากลำบากนิดนึงเขาบอกว่าต้องมือซ้ายมือขวามือขวามือซ้ายอะไรสักอย่าง ฟังตอนหลับงงๆ
กับกระดาษทรายฉีกเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ จะไม่ใช้กระดาษนะคะรูดกับขอบถ้วยโดยตรงเพราะถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติอุปกรณ์ชงชาค่ะ
いただきますก่อนทานนะคะแปลว่าจะทานข้าวแล้วนะคะอันนี้เป็นขนม แล้วก็ ให้กินขนมก่อน เพื่อลดความขม
ค่ะเราชาไม่แตกก่อนหลังจากที่วางไม้ชาเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ยกมือซ้ายขึ้นมาค่ะ วางถ้วยชาไว้บนมือซ้ายแล้วประคองด้วยมือขวาสวยๆค่ะ
แต่ถ่ายมือหวานนะ
หลังจากนั้นนะคะโค้งประมาณหนึ่งครั้ง ในการหมุนถ้วยชาจำนวนสอง
Outfit today ฉ่ำ ฮึบรับกล้องสองฮึบกล้องหนึ่ง เฮ้ยบรรยากาศมันแบบว่าดีมากไม่ได้เปิดไมค์ไมค์อยู่ไหนเนี่ย
เอาเปิดไมค์ก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินอยู่ในบรรยากาศของทุ่งซากุระกลางเมืองเก่านะคะแบบว่าสวยมากก็คือเมื่อกี้ได้ชาเขียวไปตื่นเต็มตา <laughs> ร่างกายต้องการคาเฟอีนค่ะ
ก็อากาศหนาวนะเมื่อกี้ฝนมันตก่
ใช
แป๊บหนึ่งแต่ตอนนี้เหมือนมันหยุดแล้วแล้วก็หนาวมาก
ก็คือระดับความหนักของฝนตกก็คือโดนตัวประมาณสามเม็ดค่ะ ก็คือนั่นก็คือตกแล้วแหละ
ตอนนี้กำลังเดินไปศาลเจ้าเฮอัน
เฮ้ยทุกคนฉายภาพไปทางนั้น ศาลเจ้าค่ะ
อุ้ยแต่ว่าอุ้ย
ก็คือเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ แต่ว่าในตัวศาลเจ้าเขา ในตัวศาลเจ้าเขาไม่ให้ถ่ายค่ะ ก็จะไม่ให้ทุกคนดู มันอยากรู้มาดูเอง เป็นอะไร กาเสียงดังมากเลยอะเอ้ยแต่เขาบอกว่าถ้าการร้องอย่าอย่าทักปะ ทักไปแล้ว
ไม่ยอมรู้
ก็ตอนนี้เรามากินมื้อเที่ยงค่ะ น่าสนใจมากที่เป็น ยากินิกุอีกแล้ว <laughs> ก็คือกินยากินิกุเมื่อคืน แล้วก็ตอนนี้ตอนเที่ยงอีกรอบนึง แต่ว่าอันนี้เป็นหมูค่ะ เมื่อวานเรากินเนื้อไปก็ถือว่ามีความแตกต่างกันนิดนึง ก็มาค่ะ ไปกันเลย
รีบไปไหนคะ รีบไปไหนคะ
ไปซื้อของค่ะ
ฉุกละหุกฉุกละหุก
ตอนนี้เรามาดูปราสาท osaka นะคะ ไม่น่าเชื่อว่าตอนแรกฝนตกเลยตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วแล้วตอนนี้ก็สวยมาก
เป็นทางเดินอุโมงค์
ทุกคน ชอบมากเลย
ถ่ายรูปนิ่งด้วยก็ได้ เพิ่งเดินไปเดินไป
สวยมากซากุระสวยมากอ่ะตาเป็นรูปซากุระอย่างนี้เลยอ่ะ
<laughs> แล้วมึงน้ำลายยืดเลยอ่ะ
<laughs> ตอนนี้นะคะ <coughs> ตอนนี้นะคะเราเห็นปราสาท osaka แล้วนะคะ เป็นปราสาทเสียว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 เขียวเขียวตรงนั้นเราตอนรถชน อุ้ยมันมีแบบดอกดอกซากุระด้วย อันนี้คือขนมไส้คัสตาร์ดนะคะ เป็นเหรียญสิบเยน
สิบเยน
สิบเยนกี่บาท
สองบาทห้าสิบ มันไม่ใช่ราคาสิบเยนจริง
อืม คนมันกำลังจะมีชีสแล้วนะคะ แป๊บนึง
กินแป้งอิ่ม
ก็เราเพิ่งเข้าโรงแรมไปนะคะ ไปวางของค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังเดินกลับรถบัสนะคะ เดี๋ยวเขาจะพาเราไปส่งสักที่หนึ่งแล้วก็ไปช้อปปิ้งต่อ ซึ่งที่นั้นคืออะไร
ชินไซบาชิ
<laughs> อ๋อ ชินไซบาชิคืออะไรก็ไม่รู้ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ ตอนนี้เราพักอยู่ที่โอซาก้า
ว้า ว ตรงข้างๆเป็นแบบงานวัดอะ Hello osaka ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ย่านชินเชบชิ
ชินไซบาชิ
ถนน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ถนนดงธนบุรี
เอาเป็นว่าอยู่ตรงกุริโกะ กุริโกะอยู่ข้างหน้านะคะ สรุปถนนอะไรนะ
ดงธนบุรี ใช่ไหม
ไปกูริโกะแล้วครับ แต่ว่า เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกทีพรุ่งนี้ครับ
นี่นะคะมา ทาโกยากิที่มันได้มิชลินไกด์ด้วย แปดชิ้นหกร้อย
เราได้เป็นแบบกล่องมานะคะ เพราะว่าเป็นเทคเอา a y แต่ว่าถ้าเกิดกินในร้านจะได้เป็นเรือใบไม้อะ เราไปหาที่หลบกินกันค่ะ ร้อนมากเลยอะ
ว้าว โอ้กัดก่อนนะ มันข้างในมันน่าจะร้อนมากอะ
ร้อนเปียกๆเหลวๆอร่อยนะ
<laughs> นี่อันนี้เป็นร้านที่สอง
อันนี้อีกร้านหนึ่งชื่อร้าน อะไรไม่รู้
ที่มันเหมือนมีแป้งทอดม้วนๆอยู่ข้างในด้วย ให้หวานชิม ร้อนอ่ะ
อืม
หืมควัน มันกรอบปะแป้ง
หนึบหนึบ
<laughs>
เราเข้ามาในร้านซูชิสายพานนะคะ ที่แบบสุ่มๆเจอแล้วก็ต่อคิวแล้วก็เข้ามาเลยค่ะทุกคน ก็ ก็ราคาก็ประมาณสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบประมาณนี้ค่ะ
เราโดนทิ้งอยู่ข้างนอกนะคะ
ก็หลังจากที่เราช้อปปิ้งมากมายกินข้าวนะคะ แล้วก็ไปซื้อของจากลอสันมาอีกนิดหน่อยนะคะ ก็หมดวันแล้วค่ะทุกคนนอนเถอะ ต้องสระผมแล้วหัวเป็นลูกแพะเพิ่งคลอดเลย บ๊ายบาย
เช้าแบบมินิมอล
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาสู่เช้าวันถัดไปแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เป็นวัน free day ก็คือเราจะพาทุกคนไปที่ไหนก็ไม่รู้ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าพี่จานพาไป เย่แต่คิดว่าน่าจะไปเดินไอย่านเมื่อวานนั่นแหละค่ะ ที่เมื่อวานไม่ได้เดิน จะไปหอคอยที่โด่งดังในย่านนี้กันนะคะ ย่านนี้ก็คือชินเซไกก็คือหอคอยหน้าตาแบบนั้นทุกคนถ่ายภาพไปปุ๊บ เราจะไปดูหอคอยกันค่ะ ก็ข้างหลังของเรานะคะก็คือหอคอย ที่โด่งดังในชินเซไกนี่คือหอคอย หน้าตาแบบนี้ค่ะชื่อมานะคะ เมื่อกี้มันชื่อสึเทนคาคุ osaka ทาวเวอร์ ไม่รู้ถูกไหมแต่ว่าค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปนันดะอุเมดะค่ะ
ใช่เหรอ
นัมบะโอเมดะ
เป็นสายรถไฟ
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปตลาดปลาคิสุนะคะ ซึ่งตลาดปลาปิด สิบเอ็ดโมงตอนนี้ก็
สิบโมงครึ่ง
โมงครึ่ง
ยังเดินไม่ถึง
ไม่รู้ว่าในตลาดจะเหลืออะไรให้เรากินไหม ไม่เป็นไรค่ะ
สู้ หาหน่อย ซื้อแหลก
ก็ตอนนี้นะคะเราซื้อของทุกอย่างแล้ว เราก็เอามาวางไว้ตรงนี้ก็คือไล่ซื้อตามร้านต่างๆ ตามใจชอบในตลาดเลยค่ะ แต่ว่าก็มันก็เริ่มปิดกันแล้ว เขาก็จะมีความแบบลดให้เอาไหมแถมอะไรอย่างงี้ ก็เลยดีนิดนึงที่มาแบบตอนที่เขาปิดกันแล้วค่ะ อ๋อแล้วก็ในถุงเราซื้อสตรอเบอรี่มาด้วย มีสตรอเบอรี่ แล้วก็มีบลูเบอรี่ตรงนี้แล้วก็มันหวานค่ะ
นี่คืออูนี่
ไข่ป้า
ละลายละลายปากเลยไม่คาวเลย
ไปซื้ออุนิเพิ่มใหม่กันเพราะว่าอร่อยมากปูอลาสก้าใช่ไหมอันนี้ osaka
เกี่ยวกัน
อร่อยมากเลยอร่อยอมเปรี้ยวอ่ะ อืมไงมั่ง
ไม่เคยกิน
เพิ่งหาย แต่ชมพูมุกมันแบบ เมื่อกี้นะคะเราไปนัมบะปาร์คมาค่ะ แล้วก็ไปหารองเท้าออนแต่ว่าไม่ได้สิ่งที่ได้นะคะ ก็เลยมาทาคาชิยาม่าทาคาชิมายานะคะ ซื้อของไปแล้วก็ไปกันต่อช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
พาคุณพ่อกับคุณแม่มาหาออน แต่ไม่ค่อยมีสีกับไฟเลย
สรุปคนได้คือมาม่ากับป๊าป๊าคนละคู่นะคะ มีคนหนึ่งคนงอแงแล้ว โวยวายโวยวาย
ยังไม่ได้เลย
ถ้าทาคาชิมาย่านะคะ ก็อย่าลืมไปเอาอันนี้ค่ะ เป็นแบบว่า tourist card ที่ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ว่าจะใช้กับพวก luxury brand ไม่ได้นะคะ แต่ว่าใช้แบรนด์แบบ On อย่างเงี้ยได้ค่ะ
คุ้มมากเลย สามารถทำ tax refund ได้อีกด้วยนะ
อ๋อ ตอนนี้นะคะ เรากำลังเปลี่ยนห้างค่ะ เราจะไปนัมบะมารุอิ อ่านงี้ไหมก็ไม่รู้
ไปกินเคฟกัน
ที่เมื่อวานเราเดินอยู่นี่ดีกว่า
ใช่ อันนี้
มันเด้งดึงดังมากเลย
คนต่อคิวเยอะมากเลยนะคะ เกี๊ยวซ่าหวานบอกว่าดัง แล้วค่ะเกี๊ยวซ่านะคะไปกินเลย ถังขยะเมื่อกี้อยู่ไหนของหวานอะ
จาง
ไม่ชนกันไม่ไม่ได้มีตะเกียบอันเดียว
อร่อย เหมือนเกี๊ยวซ่า
รีวิวแบบใด
ตอนนั้นคือเนื่องจากเขาไม่ให้ช้อนมาเราอยากกินมากเพราะมันแบบอุ่นๆ แล้วก็แบบ มีเสียง เขาก็เลยไปขโมยตะเกียบอีกร้านหนึ่งมานะคะ เราจะมากินกันเลยค่ะ อุ้ย ทุกคนอาจจะไม่เห็นว่าสิ่งที่เห็นคือมันนุ่มมากเลย อืมมันละลายอ่ะ เอาเราชิมเราชิม
มันไม่ลงก็บ้าแล้วเข้าไปขนาดนี้ มันดีดกลับมัน
ตอนนี้เรากำลังนั่งรออยู่ในร้านเทมปุระชื่อดังนะคะ ก็คือคนไทยเยอะมากก็น่าจะดังในคนไทยนั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> ก็จะมีแบบเป็นให้เลือกเป็นคำๆแล้วก็เป็นเซตแล้วก็นั่งรอรอกินกันค่ะมันดูหอมอยู่ เขาทอดแบบต่อหน้าเลยอะแบบอีกนิดนึงก็คือน้ำมันกระเด็นโดนหน้าแล้ว แต่ว่าไม่น่าโดน
ดมไหม ต้องถามเขาเลยว่ะ
ก็จะเก็บ ไม่ดีเพื่อน
น่าโฟกัส ก็นี่นะคะเป็นซอสซากุระที่แบบ ซากุระไข่ปลาอร่อยมากเป็นแบบ seasonal
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่
ตัวแรก
ประหลาดสัตว์ประหลาด
แล้วเดี๋ยวก็หยิบมาได้ตัวนั้นแหละ เชื่อปะ
เฮ้ยมันสีชมพูนะ
อุ้ยเหรอ
กิกกี้หรือเปล่ากิกกี้หรือเปล่า
เปล่าขวดอะสีชมพูข้างในสีฟ้า
กิกกี้ เอ้ยหรือนี่อยากได้สักอัน
มันใครอ่ะ อ๋อนี่อะไรวะ เอ้ย โอ้ยไม่ได้อยู่ที่ ฟูริโกะต้องยกอย่างนี้ เอ๊ะ ก็เป็นป้าย ฟูริโกะนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราได้ไอติมที่อร่อยที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ <laughs> ครีมเหมียนั่นเองเป็นรสชาเขียวกับรส
จาง
ครีม
เย่
เรา ตอนนี้เราอยู่ที่ไดมารูนะคะ ก็ภารกิจตามหารองเท้าออนให้พี่ตาลยังคงดำเนินต่อไปค่ะ แล้วตรงนี้มีความแบบเป็นห้างแบบหรูหราหมาเห่านิดนึง
รักชูรักชู
เราต้องอยากไปดูดีออนะคะ เรามาอยู่ที่หน้าร้านขนมไดฟูกุอันโด่งดังค่ะ ชื่อคันจิสึโนะอานะไม่รู้หรือเปล่าว่าถูกหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อข้างในกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราสั่งมานะคะสี่ลูกก็จะมีหลากหลายเดี๋ยวเราตัดครึ่งให้ดูเขามีอันนี้ด้วยน่ารักมากเป็นเหมือนด้ายที่แบบว่า เอาไว้แบบแบ่งครึ่งน้องกึ๊บ
โอ้ยคุณเก่งมาก
แล้วก็จะจาง
อืม ย้ายมาอีกฝั่งคนน้อยกว่าเยอะเลย เห็นไหมเห็นไหม แต่อันนี้มันบัง เพิ่งชโย ไป น้องหวออยากกินเครปเย็นมากเลยนะคะ
ถึงตอนนี้จะเย็นมากอยู่แล้วก็ตาม
ว้าว ได้แล้ว เย้บลูเบอร์รี่ชีสเค้กแล้วก็ไอติมวานิลา ไป กิน อืม
ว้าว
สภาพ สภาพ
ก็จะขอจบทริปญี่ปุ่นไว้ที่เท่านี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ กลับไทยแล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากดูรีวิวแบบว่าเป็น try random thing from supermarket จาก Japan ไหม เรียงถูกไหม ไม่ถูกไม่เป็นไร ก็ไปดูได้ที่ TikTok นี้เลยค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ว่า ก็ถ้าอยากรู้ว่าอะไรรสชาติประมาณไหนก็ลองไปดูได้ค่ะ ไม่รับประกัน ว่าจะได้อะไรจากคลิปนั้น แต่ว่าก็ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ จะไปนอนแล้วพรุ่งนี้กลับไทยแล้วไม่อยากกลับเลย แต่ว่าก็ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แอบช็อปที่สนามบินก่อนกลับ